วันเนี้ยวันวาเลนไทน์
อืม สุขสันต์วาเลนไทน์นั่นแหละ
แค่นี้เหรอ แค่
นั่นแหละ
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
ลองแจ้งมาให้ผมหน่อยครับที่ตัวเลขอะผมไม่ได้เขียน ครับ ครับครับ ครับ
วาเลนไทน์ You know Valentine? Valentine หืม
อืม
Valentine
สุขสันต์วันวาเลนไทน์
มันไม่ได้ มันต้องพิเศษหน่อยสิ
ดีแล้ว เหมือนวัน
อะไรพิเศษ พิเศษหน่อย เสร็จอย่างเนี้ย เออแต่ละใส่แบบนี้แหละมันถึงจะเข้ากัน